มีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่จัดวางตัวเองไว้ด้านหลัง ไม่ใช่เพราะเขาไม่กล้าหาญ แต่เพราะเขารู้ว่าการยืนอยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งที่เกินความสามารถของตัวเอง และได้อุทิศตนในฐานะผู้ให้การสนับสนุน และร่วมแบกรับความเสี่ยงในแบบเดียวกับคนที่คนข้างหน้าได้รับ เขาคือคนที่มาที่เวทีการชุมนุมก่อนคนอื่นและกลับทีหลัง เกาะติดอยู่ข้างเวที คอยแก้ปัญหาหากเกิดสิ่งใดผิดพลาด ผมกำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่พวกเราเรียกแกว่าพี่จี๊ดอุทัย คนที่ส่งข้อความมาบอกผมว่าอยากเอาเวทีไปช่วยม็อบโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแก เมื่อได้ยินว่าผมทำม็อบแล้วจะไม่เอาเครื่องเสียง ผมตอบกลับไปว่าผมออกแบบม็อบที่ไม่มีเครื่องเสียง ผมต้องการความเงียบ แกสวนกลับมาว่าแกจะเอาเครื่องเสียงไปตั้งไว้ไม่ต้องเปิด แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ต้องมีเครื่องเสียงคอยสื่อสาร และสิ่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย แกคือเจ้าของเครื่องเสียงเวทีเล็กของเสื้อแดงตอนปี 53 เป็นเจ้าของเครื่องม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยนับร้อยเวที ถูกตำรวจยึดรถ เครื่องปั่นไฟ เครื่องเสียง และถูกดักรอหน้าบ้าน เพื่อไม่ให้เคลื่อนย้ายเครื่องเสียงออกไปจัดเวที ขึ้นศาลเป็นว่าเล่น ในฐานะจำเลย เพราะสนับสนุนเครื่องเสียง